สารันสารันสวัสดีค่ะคุณ
ป้าก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะคะ คุณลุงก็เดินไลฟ์สดอยู่ทางโน้นนะคะ
รอลุงพลออกมาก่อนเนาะ
ค่ะ
อืมปล่อยแล้วค่อยกลับ
คงคงจะออกมาเร็วอยู่เนาะ
ออกมาไม่ไม่นานไม่นานก็เสียค่าปรับคงออกมาเนาะ เรารอสักหน่อยก่อน อืม เริ่มร้อนขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง
เมื่อกี้ สัญญาณโทรศัพท์นู้นอ่ะ
กี่โมงแล้วคะคุณลุง
อืม
อ๋อ ใกล้จะได้ลงไลฟ์อีกแล้วนี่ ห้าสิบห้านาทีแล้วใช่ไหม
<laughs>
เดี๋ยวลงขึ้นใหม่อีก
ร้อนมันก็จะ เรียกว่าอะไร
สุพิษ
วันนี้สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี
สุพิตรานะครับ
ตอนนี้กำลังรอลุงพลออกมานะคะ
คนที่ฉลองให้ลุงกับป้าดีใจด้วยนะที่ฉลองล่วงหน้าให้ลุงกับป้าเนาะแล้วก็ฝั่งตรงข้าม
ขออนุญาต
ดีใจมากๆเนาะนะคะเสียใจไหมคะเนาะนะคะวันนี้นะคะ
ถ่ายช่องใหญ่บ้างนะคะ กัปตันดัมซิ่งนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วก็ฟังน้อง
อุบลค่ะนะคะ ที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะคะนี่คือ
ฟังน้องหนึ่งกำลังคุยนะคะ
ความของเรื่องที่ทุกคนนะคะอย่าไปกล่าวหา
ฝากกระท่อมน้อยๆกระท่อมชมจันทร์นะเด้
อื่นโดยที่มันไม่มีการตัดสินจากศาลนะคะองค์ปู่ไม่ทุบใช่ไหมครับยังยังค่ะองค์ปู่ยังไม่ทุบนะคะขอบคุณมากๆเนาะนะคะ
อ
น้องน้องหนึ่งขออนุญาตถ่ายบ้างได้ไหม
อ่านะคะ ได้ได้ได้ค่ะได้ได้
จ้าจ้า
ขอบคุณมากๆนะคะคุณบันคุณบัญญานะคะขอบคุณมากๆที่พาซ่อนเนาะวันนี้เราเห็นแล้วนะคะว่า
วันนี้ดูน้องหนึ่งฤทัยชาแนลนะคะ
ความถูกต้องนะคะต้องอยู่ในความถูกต้องความเป็นธรรมยังกลับมาหาลุงเหมือนเดิมนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเนาะนะคะวันนี้พี่หนึ่งรายงานสดอยู่ที่หน้าศาลมุกดาหารนะคะวันนี้รอลุงออกมานะคะได้ยินข่าวว่าเดี๋ยว พ่อบ่าวหอมนะคะแม่บ่าวหอมจะเอาข้าวมาเลี้ยงช่วงเที่ยงมั้งนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวลุงจะ ไปหลังจากเสร็จแล้วเนาะนะคะเมื่อกี้พี่นาทีก็ออกมานะคะพูดนะต้นไม้จบแล้วใช่ไหมครับจบแล้วค่ะจบแล้วนะคะก็นะคะเสียค่าปรับแล้วก็ ลงอาญาสองปีแล้วก็อ่าแล้วก็นะคะแล้วก็ยื่นอุทธรณ์เกี่ยวกับพวก อ่าลานพญานาคอยู่นะคะก็ศาลมี อ่าศาลอุทธรณ์กับศาลฎีกานะคะขอบคุณมากๆเนาะนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะหัวใจพลังบวกคุณสุบิตรานะคะเห็นไหมคะสิ่งความถูกต้องของพวกเราที่รอมานะคะก็ได้รับความเป็นธรรมให้คืนสู่ลุงนะคะไม่ว่าเรื่องหลายๆอย่างนะคะวันนี้เห็นไหมคะเป็นไงคะไอ้พวกนอนนานะคะนอนนาสรุปผิดจริงสรุปผิดจริงใช่ไหมนะคะอ่าเรื่องความนะคะไม่ใช่ไม่อ่านะคะขอบคุณมากๆเนาะนะคะทุกคนที่มาพิมพ์นะคะ อ่านะคะทุกอย่างก็คือใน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 ชั้นในในชั้นตอนนี้นะคะลุงกลับบ้านนะคะลุงได้กลับบ้านดีใจกับลุงเนาะนะคะลุงไม่ได้อยู่ในที่พวกมันปรารถนาเข้าใจไหมคะลุงยังไม่ได้อยู่ในที่พวกมันปรารถนาที่ต้องการให้ลุงอยู่วันนี้ลุงรอดกลับไปอยู่บ้านแล้วเนาะนะคะขอบคุณนะจ๊ะสัมภเวสีขอบคุณทุกท่านนะคะที่ทำให้ลุงน่ะเก่งแกร่งนะคะและขอบคุณทุกท่าน อ่าขอบคุณทุกท่านทนายที่มาช่วยลุงด้วยความรักและความจริงใจนะคะแล้ววันนี้นะคะ พวกเราดีใจนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะกับพี่หนึ่งนะคะขอบคุณทุกท่านเลยคุณเหรียญชัยขานะคะอ่าคุณนภาพรดีใจเลยคุณหนึ่งใช่ค่ะเห็นไหมคะวันนี้อากาศไม่ร้อนแดดร้อนแต่อากาศไม่ร้อนเนาะนะคะที่หน้าศาลเป็นเหมือนทุกครั้งที่พวกเรามาหน้าศาลนะคะอากาศจะเป็นประมาณนี้นะคะอ่าคุณณัฐพลขอบคุณมากๆคุณซัมซุงค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะวันนี้รายงานอยู่ที่หน้าศาลพี่หนึ่งก็ดีใจเนาะทางเมื่อกี้ท่านทนายอ่านะคะใครดูคลิปอ่าแรกๆไลฟ์สดแรกๆของพี่หนึ่งจะมีที่ท่านทนายมาแถลงเนาะนะคะหนึ่งสู้ๆขอบคุณมากๆขอบคุณแอดมินพี่หนึ่งขอบคุณพี่สวัยขอบคุณพี่มนตรีขอบคุณทุกท่านนะคะคุณวราพรขาค่อยมักเจ้าหลายเว้ามวน <laughs> อ่าหายใจค่อยหายใจแท่นจนเมื่อยขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณมากๆขอให้ลุงและป้านะคะ
พูดเก่งจริงๆนะคะ คนสวย
วันนี้นะคะเห็นไหมคะสิ่งความถูกต้องที่พวกเรารอคอยมานะคะเริ่มหลุดไปทีละอย่างทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะแล้วเห็นไหมคะลุงเป็นคนดีนะคะเหมือนท่านทนายออกมาพูดว่าความดีคือความดีนะคะความจริงคือความจริงใช่ไหมคะอ่าคุณปรีชาได้กล่าวไว้ใช่ไหมคะความดีความจริงคือความจริงอ่ะมันหวังจะตอกฝาโลง <laughs> อ่าจะตอกฝาโลงบ้านมันมันมันหวังจะมาตอกฝาโลงต้องไปตอกฝาบ้านมันแม่นค่ะเห็นไหมคะความดีคือความดีความจริงคือความจริงนะคะที่คุณปรีชาได้กล่าวไว้เนาะนะคะวันนี้ความจริงคือความจริงลุงต่อสู้มาประสบความสำเร็จมาเปาะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ยังต่อสู้อีกยาวไกลในเรื่องของการต่อทำในองค์ปู่เนาะนะคะคุณหนึ่งพูดชัดเจนค่ะพวกที่มันว่าลุงติดอ่าลุงติดตีแสกหน้าให้มันแน่ <laughs> นะเดี๋ยวเราไปตีแสกหน้ามันนะคะเนาะนะคะเดี๋ยวค่ำเย็นนี้เราไปตีแสกหน้าให้มันค่ะพี่น้องค่ะเอาขอบคุณมากๆหนึ่งพันไลค์นะคะขอบคุณมากๆที่อยู่กับพี่หนึ่งขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณมากๆยอดไลค์ยอดกำลังใจเรารอลุงมานะคะว่าลุงจะออกมาแถลงที่นี่หรือว่าจะกลับไปแถลงที่บ้านเรารออ่าช่างพงรอพี่นานาสตอรี่รอลุงพลนะคะออกมานะคะท่านทนายออกมาแถลงแล้วว่าลุงกลับบ้านนะคะนะคะขอบคุณมากๆเนาะนะคะขอบพูดดีมากจ้าขอบคุณมากๆนะคะลุงพลได้กลับบ้านแล้วนะจ๊ะเป็นไงคะนะคะเยอะเย้ยพวกมึงนะอีตาแตกนะคะเมื่อคืนมึงว่ายังไงนะคะหมอไม่รับเย็บเนียนค่ะหมอบอรับเย็บค่ะพี่น้องค่ะบอกแล้วอย่าเพิ่งพูดไปก่อนที่ศาลจะตัดสินทุกอย่างใช่ไหมคะนะคะคุณหญิงดาขอบคุณมากๆกทมแล้วเย่ๆนะคะเห็นไหมคะทุกคนมามาร่วมพลังให้ลุงนะคะ
น้องมอนจ้า เป็นไงมาถึงตั้งแต่วันไหน
นะคะเห็นไหมคะ
<coughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
คุณรัตนา
น้องหนึ่งขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน
อัด <laughs> อ่าโทษที
นะคะขอบคุณทุกท่าน
<coughs> จะกลับแล้วเหรอ
จ้าหนูจะกลับแล้ว
อ๋อ พอดีป้า มาสกลมาธุระสองวันแล้วก็จะกลับเหมือนกัน
จ้าจ้า จ้าว่างๆไปเที่ยว
จ้ะว่างๆจึงจะเข้าไป ตอนแรกตั้งใจเข้าไป
ไปจ้าจ้ากำลังใจต่อไป
สวัสดีค่ะ พอดีถ่ายคลิปอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ต้องขออนุญาตเด้อป้าถ่ายคลิปอยู่ขอถ่าย
พวกเรานะคะ
<laughs> แอดชัยกับแอดมนหน่อยนะคะ เดินทางมาที่นี่ด้วยเหมือนกันนะคะ เออ นะคะก็ นี่
ปะ หนูจะกลับแล้ว
ค่ะน้องรอมก็กลับด้วยใช่ไหมอ๋อจ้ะ
จ้ะ ลุงพันธุ์เดี๋ยวหนูจะกลับแล้วนะ
อ่ะโชคดี สาธุเด้อ
ไปพ่อกัน
อ่ะ
<laughs>
ไปพ่อกัน จ้า อ๋อกลับกกอกค่ะ
ตอนนี้ก็บางช่องก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะคะ แต่ แต่มันยังไม่ค่ำเดี๋ยวป้าเปียกรออีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ รอลุงพลออกมาก่อนจะรอ ถึงลุงพลออกมาได้ไหมคงจะได้นะ เพราะว่าน่าจะไม่ค่ำนะคะ
สาวผมทองสองท่านเลย
เฮ้สาวผมทองสองท่าน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชายที่รัก
ครับ
<laughs> เออโอ้ยได้ภาพสวยงาม <laughs>
เป็นยังไงบ้าง
สบายดีกินอิ่มนอนหลับมี
สบายดี
แอด
ความสุข
ครับ
อ่าก๊อกก๊อกนิวแล้วก็น้อง
มาถึงกี่โมง
ตีสี่ครึ่ง
มนนะคะ
ตีสี่ครึ่ง
น้องมนชวนชมนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ทักน้องชัยไปแล้ว
เจ้า
ครับแล้วก็ถามหาอยู่
ค่ะ จ้า
ว่า น้องสาวอยู่ที่ไหนบอกว่าอยู่ทางนี้พี่ก็มองอยู่ก็ไม่เห็นสักที
ย่า ย่าลูกน้อยอยู่
โอ้อยู่โน่นใช่ไหมรถจอดโน่น
ค่ะ คือว่าเวลาเอาเอาลูกมานี่จะอยู่กับคนอื่นไม่ได้ต้องอยู่ห่างๆเพราะว่าเดี๋ยวเสียง
เขาก็ได้ภาพเด็ดด้วยเลย <laughs> ยืนอยู่ตรงนี้
ไลฟ์สด
อ๋อ พี่มองมาเห็นอย่างเงี้ยนึกว่า
นางไม้
ไม่ใช่เนี่ย
นึกว่าได้น้องใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ชุดมันใหญ่
แต่ป้าเปียกนี่ไม่คลอดสักทีนี่ป้าเปียก
ไม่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 เรื่องของเรื่องคือกลับระยองเจ็ดวันคือกินอย่างเดียว
เออ
อันนี้คุณลุงก็กำลัง
อ๋อครับ
อย่างในคลิปนั่นแหละ
ไลฟ์สดอยู่นะคะกับ
เออครับ
คือทำแล้วก็ต้องกินทำแล้วก็ต้องกิน
พี่น้องเราไทยบ้านนอก
ครับ
ถ้ากลับระยองแล้วจะอ้วนถ้าอยู่กกอกจะไม่ค่อยได้กิน
เด้อนะคะและเฟื่องตรงนี้
แล้วเป็นยังไงบ้างครับครั้งนี้
แอดกัปตันดัมซิ่งก็คงจะกลับเหมือนกันไหม
กลับมาครั้งนี้จะอยู่นานไหม
อ๋อเหมือนเดิมค่ะ ไปไปมามา
อ๋อไปไปมามาใช่ไหมช่วงนี้ตั้งแต่ตั้งแต่นี้ไปนี่ก็คือจะไปไปมามา
ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะป้าก็ถ่ายคนนู้นถ่ายคนนี้ด้วยถ่ายบรรยากาศ
กลับระยอง
ต่างๆด้วยนะคะ
อาหารป่าก็จะกลับกกอก
ป้าก็จะถ่าย คลิปไปเรื่อยๆรอลุงพลนะคะทุกท่าน